สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากตอนที่แล้ว เราได้เห็นจุดจบอันน่าเศร้า และเต็มไปด้วยบทเรียนของมหาบุรุษอย่างโจโฉกันไปแล้ว หลายคนคงคิดว่า เมื่อสิงโตเจ้าป่าสิ้นใจลง ทุกอย่างก็น่าจะสงบใช่ไหมครับ แต่ในโลกแห่งอำนาจ การตายของผู้นำคือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ และสงครามครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ชายแดน แต่เกิดขึ้นใจกลางบ้านของโจโฉเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อในสามก๊ก Three Kingdoms 2010 ตอนที่ 74 ที่มีชื่อตอนว่า งานศพโจโฉ สุมาอี้กล่อมโจเจียง โจสิดแต่งกลอน บอกได้เลยว่าตอนนี้คือ case study ชั้นยอดสำหรับนักธุรกิจ ผู้บริหารและทุกคนที่ทำงานในองค์กร เพราะมันคือภาพจำลองของภาวะสุญญากาศทางอำนาจ และสงครามการสืบทอดตำแหน่งที่เข้มข้นและสมจริงที่สุด เอาล่ะครับ เมื่อม่านแห่งความโศกเศร้าในงานศพถูกเปิดขึ้น การแสดงละครฉากใหญ่เพื่อชิงมรดกแห่งอำนาจก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันที เรามาดูกันครับ ว่าใครจะคือผู้ชนะในเกมนี้ บทที่ 1 งานศพบังหน้าและคลื่นใต้น้ำแห่งการชิงอำนาจ เรื่องราวเปิดฉากขึ้นณเมืองลกเอียง ในพิธีศพของโจโฉ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ที่ส่วนใหญ่คงจะเป็นการแสดงเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ต่างแต่งกายไว้ทุกข์ แต่ในใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยคำถามเดียวกัน ว่า แล้วใครจะขึ้นมาแทน โจผี บุตรชายคนโตผู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทายาทอย่างเป็นทางการกำลังทำหน้าที่เจ้าภาพ ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัม เขารู้ดีว่าตำแหน่งว่าที่ผู้นำของเขานั้นยังไม่มั่นคง เพราะเขามีน้องชายอีกสองคนที่อันตรายอย่างยิ่ง คือ โจเจียง น้องรอง ฉายาสิงโตเหลือง ขุนศึกผู้เกรียงไกร คุมกำลังทหารที่ชายแดน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เปรียบเสมือนยอดนักขาย หรือผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการที่สร้างผลงานให้บริษัทมหาศาล และเชื่อว่าตัวเองเหมาะสมกับตำแหน่ง CEO มากกว่าใครอีก โจสิดน้องสาม กวีเอกแห่งยุค ผู้มีสติปัญญาและพรสวรรค์ด้านอักษรศาสตร์เป็นเลิศ เป็นที่รักและชื่นชมของเหล่าปัญญาชน เปรียบได้กับนักวางกลยุทธ์ หรือครีเอทีฟคนเก่งขององค์กรที่มีเสน่ห์และได้รับการยอมรับจากคนจำนวนมาก สถานการณ์ในตอนนั้นตึงเครียดยิ่งกว่าการประชุมบอร์ดบริหารเพื่อแต่งตั้ง CEO คนใหม่เสียอีกครับ แล้วจุดเปลี่ยนแรกก็มาถึง โจเจียง ยกทัพจากชายแดนมาถึงเมืองลกเอียง พร้อมกับคำถามที่สั่นสะเทือนไปทั้งงาน ตราประจำตำแหน่งวีอ๋องของท่านพ่ออยู่ที่ไหน คำถามนี้ไม่ใช่การถามหาของดูต่างหน้าครับ แต่มันคือการทวงสิทธิ์ในการเป็นผู้นำอย่างเปิดเผย โจเจียงกำลังจะบอกทุกคนว่า ข้าคือคนที่คุมกำลังทหารที่แท้จริง บัลลังก์นี้ควรเป็นของข้า บรรดาขุนนางฝ่ายโจผีถึงกับหน้าซีด เพราะถ้าโจเจียงใช้กำลังทหารเข้ายึดอำนาจจริง ๆ สงครามกลางเมืองย่อมเกิดขึ้นแน่นอน บทที่ 2 สุดยอดการเจรจาของสุมาอี้พลิกวิกฤตด้วยวาทศิลป์ แล้วแถวบุรุษผู้ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดของยุคสมัยก็ได้ก้าวออกมา เขาคือสุมาอี้ ที่ปรึกษาคนสนิทของโจผี ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนก สุมาอี้กลับเดินเข้าไปหาโจเจียงอย่างสงบนิ่ง และเริ่มการเจรจาที่ถือว่าเป็น master class ในการบริหารจัดการความขัดแย้งเลยได้ทีเดียว เขาไม่ได้ข่มขู่ แต่ใช้จิตวิทยาและเหตุผลล้วนๆ ในการกล่อมสิงโตเหลืองผู้เกรี้ยวกราด มุมมองสำหรับนักบริหารและผู้นำ เรามาถอดรหัสวาทศิลป์ของสุมาอี้กันทีละขั้นตอนครับ 1. ให้เกียรติและยอมรับความสามารถ สุมาอี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการตำหนิ แต่กล่าวชื่นชมผลงานของโจเจียงที่ชายแดน เป็นการลดการ์ดและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ หลักการ acknowledge and validate 2. ชี้ให้เห็นถึงบทบาทและหน้าที่ เขาพูดในทำนองว่า ท่านมาที่นี่ในฐานะอะไร ในฐานะลูกที่มาเคารพศพพ่อ หรือในฐานะขุนศึกที่มาทวงบัลลังก์คำถามนี้บังคับให้โจเจียงต้องเลือกระหว่างความกตัญญูกับความทะเยอทะยาน ซึ่งทำให้โจเจียงชะงัก 3. แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด worst case scenario สุมาอี้ชี้ให้เห็นว่า หากท่านใช้กำลังเข้ายึดอำนาจตอนนี้ ท่านจะถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏที่ก่อสงครามในงานศพพ่อตัวเอง ต่อให้ชนะ ท่านก็จะเสียความชอบธรรมทั้งหมด และประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อท่านในฐานะลูกทรพี หลักการ risk analysis 4. เสนอทางออกที่ดีกว่า win-win solution สุมาอี้เสนอว่า ท่านเพียงแค่ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด เคารพศพท่านพ่อ และสนับสนุนพี่ชายตามธรรมเนียม แล้วท่านจะได้รับเกียรติยศและตำแหน่งที่สูงส่งยิ่งกว่าเดิม ในฐานะน้องชายของฮ่องเต้คนใหม่ นี่คือการเปลี่ยนจากศัตรูให้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำคัญยิ่ง ผลลัพธ์คือ โจเจียงยอมลดทิฐิและละทิ้งกองทัพของตัวเอง เพื่อเข้าไปเคารพศพพ่อในฐานะลูกชายคนหนึ่ง วิกฤตสงครามกลางเมืองจึงถูกระงับลงได้ด้วยคำพูดไม่กี่ประโยคของสุมาอี้ บทที่ 3 บทกวีเจ็ดก้าว และความโหดร้ายของพี่น้อง เมื่อจัดการกับภัยคุกคามจากภายนอกได้แล้ว โจผีก็หันมาจัดการกับภัยคุกคามจากภายในที่เขากลัวมาตลอด นั่นคือโจสิดผู้มีพรสวรรค์ โจผีมีความรู้สึกรักปนเกลียด หรือที่เรียกว่าอมอโอดิโอต่อโจสิดมาตลอด เขารักในความเป็นน้อง แต่ก็เกลียดและอิจฉาในพรสวรรค์ที่โดดเด่นกว่าตัวเอง เมื่อได้ขึ้นครองอำนาจ ความอิจฉานี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นความโหดเหี้ยม เขาสั่งให้จับตัวโจสิดมา และตั้งข้อหาอุกรันเพื่อหาเหตุผลในการประหาร แต่โดยการทัดทานของพระมารดา โจผีจึงยื่นข้อเสนอสุดท้ายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เจ้าจงแต่งกลอนเกี่ยวกับพี่น้องให้ข้าฟังภายในเวลาที่ข้าเดินครบ7ก้าวแต่ห้ามมีคำว่าพี่หรือน้องอยู่ในกลอนนั้นเด็ดขาด หากทำไม่ได้ ก็ตายซะ นี่คือการบีบคั้นที่โหดร้ายที่สุด แต่ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง พรสวรรค์ของโจสิดก็ได้เปล่งประกายเจิดจรายที่สุด เขากล่าวบทกวีอมตะที่รู้จักกันในชื่อ บทกวี 7 ก้าว หรือ The Seven Steps Verse ออกมา ต้มถั่วใช้เถาถั่วเป็นเชื้อไฟ เมล็ดถั่วในพอดร่ำไห้สะอื้น เราสองเกิดจากรากเหง้าเดียวกัน เหตุใดจึงเร่งร้อนเผาผลาญกันนัก ความหมายของมันคมกริบและบาดลึกเข้าไปในใจของทุกคน เถาถั่วคือพี่กำลังถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อต้มเมล็ดถั่ว คือน้องทั้งที่เกิดมาจากรากเหง้าเดียวกันแท้ๆทำไมต้องรีบร้อนทำร้ายกันถึงขนาดนี้ ว่ากันว่าเมื่อโจผีได้ฟังบทกวีนี้ เขาก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาด้วยความละอายใจ แต่ถึงกระนั้นอำนาจก็ยังคงสำคัญกว่าสายเลือด เขาไว้ชีวิตโจสิดแต่ก็สั่งลดตำแหน่งและเนรเทศไปอยู่หัวเมืองไกลๆ เพื่อให้พ้นจากเส้นทางอำนาจของเขาตลอดไป จัดอันดับคำถามยอดฮิต พร้อมคำตอบจากเรื่องราวในตอนนี้ 1. ทำไมโจเจียงซึ่งมีกองทัพในมือจึงยอมแพ้สุมาอี้ง่ายๆ คำตอบคือ เพราะสุมาอี้ไม่ได้สู้ด้วยกำลัง แต่สู้ด้วยความชอบธรรมและจิตวิทยาครับ โจเจียงรู้ดีว่าการก่อสงครามในงานศพพ่อจะทำให้เขาเสียการสนับสนุนจากขุนนางทั้งหมด และกลายเป็นกบฏในสายตาชาวโลก สุมาอี้เพียงแค่ชี้ให้เห็นถึงต้นทุนที่สูงเกินกว่าจะจ่ายไหวของการกระทำนั้นทำให้โจเจียงผู้เป็นนักรบต้องยอมถอยให้กับเกมการเมืองที่ซับซ้อนกว่า 2. ทำไมโจผีถึงบีบคั้นโจสิดขนาดนั้น ทั้งที่โจสิดดูไม่น่าเป็นภัย คำตอบคือ เพราะพรสวรรค์ของโจสิดคือภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดในสายตาโจผีครับ โจผีเป็นคนขี้ระแวงและไม่มั่นใจในตัวเอง เขากลัวว่าความสามารถและบารมีของโจสิดจะดึงดูดผู้คนไปเป็นพวก และท้าทายอำนาจของเขาในอนาคต การกำจัดโจสิดจึงเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อความมั่นคงของตัวเอง สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำที่ขาดความมั่นใจ มักจะมองคนเก่งเป็นศัตรู 3. ใครคือผู้ชนะที่แท้จริงในตอนนี้ คำตอบคือ ถ้ามองเผินๆ คือโจผีที่ได้ครองอำนาจสมใจ แต่ผู้ชนะที่แท้จริงคือสุมาอี้ครับ ในตอนเดียวเขาได้แสดงให้ทุกคนเห็นถึงความสามารถในการแก้ไขวิกฤต ความภักดีต่อโจผี และสติปัญญาอันล้ำลึก เขากลายเป็นบุคคลที่โจผีขาดไม่ได้ และปูทางไปสู่การเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของวุยก๊กในอนาคต นี่คือบทเรียนการสร้างคุณค่าให้ตัวเองจนองค์กรขาดเราไม่ได้ ข้อคิดส่งท้ายถึงเพื่อนๆทุกคน เรื่องราวการชิงอำนาจของสามพี่น้องตระกูลโจ ไม่ใช่เรื่องในประวัติศาสตร์ แต่มันคือภาพสะท้อนของ Office Politics ที่เกิดขึ้นได้ในทุกองค์กร มันสอนให้เรารู้ว่า ผลงานแบบโจเจียงเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณได้เป็นผู้นำ คุณต้องเข้าใจการเมือง และสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองด้วย พรสวรรค์แบบโจสิดอาจกลายเป็นดาบสองคม หากคุณไม่รู้จักวิธีบริหารจัดการมัน และอาจสร้างความอิจฉาจากผู้มีอำนาจได้ วาทศิลป์และการเจรจาแบบสุมาอี้ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็น
วาทศิลป์และการเจรจาแบบสุมาอี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เหตุการณ์ในตอนที่ 74 ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องภายในของวุยก๊กนั้น แท้จริงแล้วส่งผลกระทบเป็น domino effect ต่อสมดุลอำนาจของทั้งสามก๊กอย่างมหาศาลเลยครับ เรามาดูกันทีละส่วนนะครับ 1. ผลต่อวุยก๊กหรือเหว การเปลี่ยนผ่านอำนาจที่รวดเร็ว คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ป้องกันสงครามกลางเมือง และรักษาความแข็งแกร่ง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าโจเจียงใช้กำลังทหารเข้าปะทะกับโจผี วุยก๊กจะลุกเป็นไฟจากสงครามกลางเมืองทันที ซึ่งจะทำให้ก๊กที่แข็งแกร่งที่สุดอ่อนแอลงอย่างมหาศาล การที่สุมาอี้สามารถดับไฟได้อย่างรวดเร็วทำให้วุยก๊กสามารถรักษาโครงสร้างอำนาจและกำลังทหารไว้ได้อย่างสมบูรณ์ พูดง่ายๆ คือวุยก๊กไม่เสียเลือดเนื้อไปกับการแย่งชิงอำนาจภายใน และยังคงสถานะเป็นก๊กที่ทรงพลังที่สุดต่อไป การแจ้งเกิดของสุมาอี้อย่างเต็มตัว เหตุการณ์นี้คือเวทีแจ้งเกิดที่ทำให้สุมาอี้กลายเป็นบุคคลที่ขาดไม่ได้สำหรับโจผี เขาไม่ใช่แค่ที่ปรึกษาอีกต่อไป แต่เป็นผู้จัดการวิกฤตและผู้พิทักษ์บัลลังก์ สิ่งนี้ทำให้ตระกูลสุมาเริ่มสังสมอำนาจและบารมีขึ้นอย่างเงียบๆภายในราชสำนักวุย ซึ่งนี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในอนาคต ที่จะนำไปสู่การก่อตั้งราชวงศ์จิ้นในที่สุด 2. ผลต่อจกโกะหรือฉุบ ปิดตายหน้าต่างแห่งโอกาส พลาดโอกาสทองในการโจมตีสำหรับเล่าปี่แล้วข่าวการตายของโจโฉและการแย่งชิงอำนาจในวุยก๊กคือโอกาสทองที่สวรรค์ประทานให้ หากเกิดสงครามกลางเมืองในวุยก๊กจริง นั่นคือจังหวะที่ดีที่สุดที่จกก๊กจะสามารถยกทัพขึ้นเหนือเพื่อโจมตีเมืองหลวงหรือยึดดินแดนคืนได้ ตอกย้ำเส้นทางสู่การล้างแค้น แต่เมื่อวุยก๊กสามารถจัดการปัญหาภายในได้อย่างรวดเร็ว ประตูแห่งโอกาสนี้ก็ถูกปิดตายลงทันที มันบีบให้ความสนใจและทรัพยากรทั้งหมดของเล่าปี่ มุ่งไปที่เป้าหมายที่เหลืออยู่เท่านั้น นั่นคือ การล้างแค้นให้กวนอูโดยการโจมตีหงอก๊ก ซึ่งเป็นสิ่งที่โจโฉและสุมาอี้คาดการไว้ไม่มีผิด 3. ผลต่อหงอก๊กหรืองู ได้พื้นที่หายใจที่ประเมินค่าไม่ได้ โล่งอกไปที ในสามก๊กซุนกวนคือคนที่โล่งใจที่สุดกับเหตุการณ์นี้ครับ เพราะหลังจากสังหารกวนอู สิ่งที่ซุนกวนกลัวที่สุดคือสงครามสองด้าน คือการถูกเล่าปี่บุกจากตะวันตก และถูกวุยก๊กฉวยโอกาสโจมตีจากทางเหนือ มีเวลาเตรียมรับศึกใหญ่ การที่วุยก๊กต้องใช้เวลาสั้นๆ ในการจัดการปัญหาภายในทำให้พวกเขาไม่ได้ยกทัพมาซ้ำเติมหงอกกในทันที มันจึงเป็นเหมือนพื้นที่หายใจ และเวลาอันมีค่าให้ซุนกวนสามารถรวบรวมกำลังพล และวางแผนเพื่อเตรียมรับมือกับกองทัพแก้แค้นของเล่าปี่ที่กำลังจะมาถึงได้อย่างเต็มที่ สรุปง่ายๆ คือ เหตุการณ์ในตอนที่ 74 ทำหน้าที่เหมือนตัวสร้างเสถียรภาพให้กับวุยก๊ก เป็นประตูที่ปิดลงสำหรับจกก๊ก และเป็นของขวัญแห่งเวลาให้กับหงอก๊ก มันทำให้สมดุลอำนาจที่กำลังจะสั่นคลอนกลับมามั่นคงอีกครั้ง โดยที่วุยก๊กยังคงเป็นต่อ และบีบให้สองก๊กที่เหลือต้องห้ำหั่นกันเอง ซึ่งเป็นไปตามแผนที่สุมาอี้ต้องการทุกประการครับ ในองค์กรหรือครอบครัวของเรา เคยมีสถานการณ์แบบบทกวี 79 เกิดขึ้นบ้างไหมครับ ที่คนที่เกิดจากรากเหง้าเดียวกัน กลับต้องมาแก่งแย่งแข่งขันและทำร้ายกันเอง และถ้าเลือกได้ เราอยากจะเป็นใครในเรื่องราวนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดดีๆ ในการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากแฟรนไชส์ขนส่งเอกชน ร้านสารพัดบริการครบวงจร PayPoint Service สอบถามข้อมูล 089 095 539 ครูโอ